มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อ่านเต็มๆพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เปิดใจสัมภาษณ์สื่อนอก พิธาสัมภาษณ์สื่อนอก เดินหน้าสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริงในไทย จ่อเดินสายขอบคุณคนไทยในสหรัฐ บรรยายม.ฮาร์วาร์ด พูดคุยนักเรียนไทยในบอสตัน 24 ตุลาคม เวลา 18:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นหรือเวลา 5:30 น.ตามเวลาประเทศไทย นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล เข้าร่วมงานกาล่าดินเนอร์ประจำปี 2023 ในโอกาสที่ได้รับเลือกเป็นหนึ่งในร้อยผู้นำสร้างการเปลี่ยนแปลง ผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคต นายพิธากล่าวถึงมุมมองส่วนตัวเกี่ยวกับเหตุผลที่นิตยสารไทม์จัดอันดับเข้า 100 รายชื่ออันทรงเกียรตินี้ให้กับตนเองตอนหนึ่งว่าน่าจะมาจากปรากฏการณ์การเลือกตั้งที่ผ่านมา ซึ่งพี่น้องชาวไทยทั้งในประเทศและก็ทั่วโลกพากันออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นจำนวนมาก แสดงให้เห็นถึงความต้องการทางเปลี่ยนแปลง แม้ว่าสุดท้ายพรรคก้าวไกลที่ได้รับชัยชนะจะไม่ได้เป็นรัฐบาลตามเจตจำนงของคนส่วนใหญ่ที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ตาม นอกจากนี้นายพิธายังให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศว่า ตอนนี้พยายามดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ผ่านทาง 3DS การทลายทุนผูกขาด การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น และการลดอำนาจและบทบาทของกองทัพในเมือง นอกจากนี้ยังได้ตอบคำถามในประเด็นเกี่ยวกับบทบาทของตนว่า ในฐานะนักการเมืองที่คนไทยให้การยอมรับและเชื่อมั่น ว่าตนเองจะเป็นตัวแทนใน 3 เรื่องได้แก่ 1. ตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงในการนามของประชาชน 2. ผลักดันการผ่านกฎหมายก้าวหน้า และ 3. ตรวจสอบดุลยอำนาจของรัฐบาล โดยนายพิธามีกำหนดเดินทางไปวัดพุทธไทยถาวรวนาราม เพื่อเคารพสักการะไหว้พระและก็พบปะพูดคุยกับคนไทยที่วัดพุทธไทยถาวรวนาราม ณ กรุงนิวยอร์กในวันพุธที่ 25 ตุลาคม เวลา 13 น.ถึง 14 น.จากนั้นเดินทางไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ